สวัสดีครับ มาพบกับรีวิวครั้งหนึ่งครับ อันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลย ไตปลาแห้งกับ น้ำซุปคั่วครับ ถามว่าไอเนี้ยมาจากที่ไหนครับ เห็นไหมครับ อาม่าภูเก็ตนะครับ มาจากชื่อร้าน หมี่ต้นโพนะครับ ก็คือผมได้มีโอกาสไปภูเก็ตนะครับ แต่ละคนก็อาจจะ เคยได้ไปภูเก็ตมานะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่คุณต้องไปชิมให้ให้ได้นะครับ ตอนนี้ร้านก็ตอนที่ผมไปเนี่ยร้านก็จะอยู่แบบมุมๆนะครับ มุมๆหัวมุมสี่แยกนะครับ ของภูเก็ตก็ไปในช่วงที่โควิดพอดีครับกำลังที่จะเข้าระลอกสองครับ ก็ มีโอกาสได้ไปเที่ยวก่อนนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ไปเจอกับไอ้นี้ครับ พอพอไปกินร้านเขาเขาก็เลยแนะนำไอ้ตัวนี้มาก่อน น้ำซุปคั่วครับ ผมก็งงเขาบอกเอ้ย ทำไมชื่อน้ำซุปคั่วครับ เขาก็บอกว่าพื้นเมืองของคนภูเก็ตที่นี่ครับเขาจะเรียกพวก น้ำพริกนะครับ ถ้าเป็นของภาคกลางเนาะเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำพริกประมาณนี้ ซึ่งผมก็กินไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนประกอบผมเขาไม่ได้บอกนะครับว่าทำอะไร ผมทำมาจากอะไรนะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับเนี่ย ก็เป็นแบบพวกคล้ายๆปลาทอดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็น่าจะไป คั่วๆในในกระทะนะครับ กลิ่นก็เป็นกลิ่นปลาชัดเจนนะครับ แต่อันนี้ครับจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ค่อนข้างที่จะ อร่อยเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยใช้ได้เลยกินกับข้าวได้ ดีมากๆ คือ ภาคกลางเรา กรุงเทพอีสานก็เป็นน้ำพริกน้ำจิ้ม น้ำพริกตาแดง น้ำพริก ปลาดุ น้ำพริกปลาป่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นคำว่าน้ำพริกแต่ทางภาคใต้ภูเก็ตเนี่ยเขาจะใช้คำว่าน้ำซุปแทนครับ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์โทรกับไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับ ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับว่า ติดต่อแล้วสั่งซื้อนี้ได้ครับ ทางเว็บก็น่าจะมีขายอยู่ นะครับ ส่วนพอผมได้กินตัวตัวนี้แล้วเนี่ยไอตอนเริ่มต้นเนี่ยที่ที่ไปเนี่ยผมผมมากินตัวเนี้ยเป็นหลัก ก็เราก็ไม่รู้ครับว่ามันแบบ เฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นถามว่าราคา น่าจะตกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรครับ แต่ด้วยกระปุกที่ใหญ่แล้วจริงๆแล้วมันแน่นมากเลยนะครับ อันอันนี้ครับ คือไหนๆก็ได้ไปแล้วครับ ก็เลยลองซื้อมา ก็มารู้อีกทีหนึ่งแล้วจริงๆ พวกออนไลน์อะไรก็มีนะครับ ก็พลาดไปนิดนึงออนไลน์ก็จะถูกกว่า ที่ไปซื้อหน้าร้านนะครับ อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ยครับ เขาก็ทำไตปลาแห้ง จริงๆเขาทำน้ำพริกกากหมูเหมือนกันนะครับ พอดีผมผมทิ้งไปแล้วไอ้น้ำพริกกากหมูก็เลยเอามาให้ดูแต่ไอ้นั้นไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ รู้สึกว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะแข็งนิดหนึ่งนะครับ น้ำน้ำพริกกากหมูของของเขานะครับ ก็เลยไอ้เนี้ยเหลือไตปลาแห้งนะครับ ก็แน่นอนครับคนใต้เขาส่วนใหญ่ก็กินไตปลานะไอ้นี้ก็ คล้ายๆกันครับ องค์ประกอบคือผมว่าเขาก็ทำมากระบวนการวิธีอะคล้ายๆกัน หมักเหมือนซอสแล้วก็ไปผัดแล้วก็มีผักมีอะไรอะครับ แห้งๆอะครับ ถ้าคุณกินไตปลาแห้งแล้วซึ่งกลิ่นแล้วกลิ่นอะ ใกล้เคียงกันมากแทบจะเหมือนกันเลย สองตัวนี้ต่างกันตรงไหนนะครับ ต่างกันตรงที่แบบว่าไอ้ตรงไตปลาแห้งครับ ถ้าคุณเคยกินไตปลาสดๆเนาะก็คือของคนใต้อะก็คือมันก็จะค่อนข้าง เผ็ดร้อนนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะครับ เผ็ดร้อนนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แต่โดยรวมแล้วก็ส่วนใหญ่น้ำพริกนี่ก็จะออกไปทาง เค็มหวานประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่าตัวไหนกินง่ายกว่า ตัวนี้กินง่ายกว่าครับ ถ้าผมแนะนำก็คือแนะนำตัวนี้ครับ ลองซื้อมากินดูครับ ไม่ผิดหวังครับ ราคาร้อยไม่ไม่เกินสองร้อยบาท นะครับ แล้วแล้วแต่บางเว็บนะครับก็อย่างที่ผมถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับ ประมาณเนี้ยร้อยหกสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบไม่เกินสองร้อยแน่นอน ถ้าได้ถูกกว่านี้ก็โอเคครับ ถ้า อาจจะมีค่าส่งหรืออาจจะส่งฟรีก็ได้ครับเดี๋ยวก็ติดต่อไปทางฝั่งพวกนี้กันครับ ก็คือไปกินร้าน หมี่ต้นโพแล้วเขาก็ ค่อนข้างเชียร์นะครับอ่ะพอค่อนข้างเชียร์เราก็แบบเฮ้ย ลองมากินดูเฮ้ยอ้าว อ้าวใช้ได้นะครับ ก็คือ อร่อยเลยแล้วก็แปลกเลยสำสำหรับผมนะครับ คนอื่นก็อาจจะไม่ดู แปลกตาอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ บอกได้เลยว่าเด็ดดวงจริงๆนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ครับ น้ำพริก ไตปลาแห้งกับน้ำซุปคั่วนะครับแถวภาคใต้ของภูเก็ตด้วยผมไม่รู้ว่าภาคใต้ จังหวัดอื่นจะ ใช้ภาษาอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่นี่ของภูเก็ตนะครับ ของดีเมืองภูเก็ตนะครับ ถ้าได้ไปก็ แวะไปกินที่ร้านแล้วก็ซื้อกลับมาครับ หรือไม่ก็สั่งทางออนไลน์ก็ได้ครับ เขาบอกค่อนข้างขายดีเหมือนกันครับ ตอนที่ผมไปก็ หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะมีคนออกไปครับ แต่ถามว่าอร่อยไหม ก็ต้องบอกเลยครับว่ามัน อร่อยจริงๆนะครับ แนะนำนะครับ เป็นอาหารกินอีก ชนิดหนึ่งนะครับ ไว้คลุกกับข้าวกินกินกับไข่เจียวอย่างเงี้ยครับ กับผักสด โอ้โห รับรองฟินมากๆเลยครับ ได้ข้าวร้อนๆหน่อยนะ แจ่มเลย ยังไงก็ลองไปหาซื้อหาชิมดูนะครับ อันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ผม confirm ว่าอร่อยจริงๆครับ ลองไปหาซื้อชมดูนะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ได้ดี เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อให้เพื่อนๆไปลองติดต่อซื้อขายกันดูเองๆโอเคนะครับ เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ